โอ้โหดูดิวิวก็คือหลาล้านเลยคือสวยมาก
โอ้
เห็ดแดงก็มี
ตัวใหญ่ยี่แหละงามวัวอะไรมา
ว้าวสวยมากเลยค่ะเราเจอเห็ดไข่สวยๆเลยนะคะเดี๋ยวอร่อยมากชอบมากเลยอันนี้เนี่ยเอาไปตามน้ำพริกกินนะมันอร่อยมากแล้วก็มันหวานนะคะ
โอ้วันนี้โชคดีมากเลยนะครับมาก่อน
ใช่
ถ้ามาทีหลังเขานี่ไม่ได้กินแล้วนะครับ
สวยสวยจ้า อันนี้เนี่ยอุ้ย
อุ้ยแม่ง
ดู
ตกใจหมดเลย
น้องใช้เจอมันบอเลยนะนี่เนี่ยน้องฝนบอกเลยว่ามันมียานะคะเนี่ยมียาแล้วก็เราสามารถที่เอามากินสดๆได้เลยนะเนี่ยคือ รสชาตินะ มันมาหอมมาก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi ค่ะวันนี้เนี่ยน้องฝนนะคะก็จะพาทุกคนไปลุยป่านะคะซึ่งไม่บอกว่าป่าที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเจออะไรบ้างนะคะเนาะก็เป็น ครั้งแรกที่ไม่ใช่ครั้งแรกสิก็หลายครั้งแล้วแหละค่ะที่เราขี่มอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็ตะลุยในป่าแบบนี้ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าบรรยากาศก็คือแบบโอ้โหดูดิวิวก็คือหลาล้านเลยคือสวยมากหลังจากที่ฝนตกเสร็จนะคะก็จะมีหมอกจางๆเยอะๆคือมาแบบนี้นะคะตามอันนี้เลยเนาะตามฤดูเลยค่ะก็ฤดูฝนเนี่ยมันก็จะมีหมอกอย่างนี้ธรรมดาอยู่แล้วนะคะเนาะอันนี้ที่น้องฝนยืมมาเปิดคลิปเนี่ยก็มีหลายอย่างให้ดูเลยนะคะซึ่งตรงนี้คลิปที่แท้เขียวๆอันนี้ไปจุแบบนี้นะคะมันก็จะเป็น ข้าวไร่นะคะข้าวไร่เนี่ยก็ปลูกอยู่เหมือนกันนะคะบนดอยเนาะแล้วก็ข้างหลังก็มีวิวมีข้าวไร่เหมือนกันค่ะก็สองอย่างนะคะให้ดูพร้อมกันเลยทีเดียวแล้วก็เราจะเก็บ การเรื่องราวการเดินทางของเราวันนี้ให้ทุกคนนะคะได้รับชมเยอะที่สุดนะคะเนาะไปเจออะไรบ้างจะได้ ของกินหรือเปล่าของป่าอะไรอย่างนี้นะคะก็ติดตามรุ้นไปพร้อมกันนะคะไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อค่ะ พ่อออกเดินทางหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
โอ้พ่อเดินทางนะคะ ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะอันนี้หรือเปล่าโอ้โหทำไมใส่กางเกงสั้นมาคะคุณผู้ชาย
อ๋อพอดีว่าช่วงนี้อยากเป็นผู้หญิงครับ
อย่าไปนอกช้า
เฮ้ยอย่าเป็นผู้หญิงนะโอ้โห ที่ไหนได้นะคะ เนี่ยแสดงว่าเพิ่งมาเปิดวันนี้หรือเปล่าเนี่ยเป็นตั้งนานหรือเปล่า
เป็นวันนี้
แม่ไปตั้งนานแต่ไม่กล้าใส่
เออใช่ ไปโอ้โหน้องชัยจะเป็นกระเทยเนี่ยนะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศสวยๆระหว่างการเดินทางนะคะ วันนี้เราไปกันอาสามนะคะ อันนี้นี่ฉันไม่ชอบเลยนี่ <laughs> ใส่หมวกอย่างนี้นี่มันไม่เห็นหน้าไงโอ้ยไปจ้า บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน นี่สามคนจ้า
ไปมุ้ย เกิดไปมุ้ย
รับตีนะ รับตีลงรับขึ้นไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้โห3 คนดูมอเตอร์ไซค์
เออ
บัลลึงนะคะ ช่วยเลยนะล่ะ เอาไปต่อโอ้โหคือช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะเราอาสาด้วยนะคะ
ใช่มาต้อง ใส่รถยางวิบากแล้วไม่งั้นนี่ก็คือเส้นทางเนี่ยไม่ค่อยได้นะคะ ดูโอ้โห เป็นการผจญภัยมากค่ะทุกคนวันนี้ที่เรา มาป่านะคะก็มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะดีกว่าที่เราอยู่บ้านนะคะเราก็มาสำรวจป่าอะไรอย่างนี้นะ เหนื่อยหน่อยนิดนึงค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เหนื่อยมาก <laughs> โอ้ จะหมดแรงก่อนหรือเปล่าไม่รู้ นี่ละไม่รอละ สรุปว่ามันแกล้งเราหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เมื่อกี้อยู่ไปตรงนี้คันนึง
ใช่
ดูค่ะดูถนนก่อน เดี๋ยวให้ดูถนนนะคะเนี่ย แต่ประมาณนี้ค่ะช่วงหน้าฝน หน่อไม้เนี่ยยังไม่ค่อยออกเยอะนะ ส่วนใหญ่ ยังไม่ค่อยออกเยอะเลยค่ะออกมาก็เขาหากินกันก่อนแล้วเราไม่ทาน เดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะ ถือจุ่มไม้ของเรานะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างนะคะแต่ที่อย่าแรกเลยก็คือวันนี้นะคะก็มาสำรวจป่าด้วยแล้วก็เส้นทางที่หากินนะคะแล้วก็อย่างนี้ก็คือไปกับผจญภัยตอนนี้เราเจอเห็ดค่ะทุกคนตามน้องฝนมานะคะเนี่ย อู้อันนี้กินได้เห็ดไข่ใช่เห็ดไข่กินได้อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้大家好啊，
ดู เห็ดแดงก็มี
我错眼睛了，我过来嘛。
ว้าวสวยมากเลยค่ะเราเจอเห็ดไข่สวยๆเลยนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องหาอันนี้มาใส่เนาะหาตะกร้ามาใส่วันนี้น้องฝนไม่ได้เอาตะกร้ามานะคะเห็ดไข่สวยมาก
สีพี่น้องนะค้รับ
โอ
สีพี่น้อง
ใช่ อันนี้เอาไปแกงกินนี่เอาไป
อันนี้เป็นหัวหน้า อันนี้เป็นพี่สาวน้องสาวพี่ชาย
<laughs> ถ้าวันนี้เนี่ยเอาไปแกงกินนี่ก็คืออร่อยมากนะคะเนาะไม่ใช่แค่เห็ดอันนี้อย่างเดียวนะมันมีเห็ดหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บ เห็ดอันนี้ก่อนนะคะสวยมากเลยปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกเลยนะคะที่เราได้เจอเห็ดแบบนี้ค่ะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยมันก็จะเป็นสีมันก็คือจะคล้ายๆกับสีน้ำตาลอ่อนๆอย่างนั้นนะคะแต่น้ำฝนเนี่ยชอบมากเลยก็คือจะเป็นอันเนี้ย ภาษาลาหูเนี่ยเขาจะเรียกว่าหมูชนนะคะหมูชนก็คือมันอร่อยมากชอบมากเลยอันนี้เนี่ยเอาไปตามน้ำพริกกินนะมันอร่อยมากแล้วก็มันหวานนะคะมันจะหวานเนี่ยมดมันก็ขึ้นเต็มเลยเนาะเวลาที่อะไรที่กินได้นะคะแมงเขาเนี่ยก็จะกินก่อนเนาะจะกินก่อนเป็นแม่ที่ทดลองก่อนแล้วเราก็กินได้ถ้าแม่กินได้เนี่ยเราก็กินได้ค่ะเดี๋ยวไปหาข้างล่างอีกนะคะอันนี้แค่น้ำจิ้มเฉยๆเดี๋ยวจะเจอของดีกว่านี้เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ เฮอันนี้ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่านะคะเนี่ยแต่ว่ามี แมงอะไรต่างๆกินอยู่นะกินได้อยู่เห็ดชนิดที่นกฝนเห็นอ่ะเขาขายในตลาดอยู่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะคะเนาะคือมันบานแล้วก็มาสวยมากเลยอ่ะแต่เราไม่เคยกินแล้วก็ไม่ได้เอาไปนะคะสวยสวยค่ะอะไรที่แบบเราไม่เคยกินเราก็ไม่กินนะคะเพราะว่าเห็ดเนี่ยมันจะอันตรายอยู่นิดนึงค่ะแล้วน้องชัยก็เจออะไรนะ
เฮ้ละ
เห็ดไข่นะคะอีก่
นี
สองลูกสองฟองเลยนะคะเนี่ยสวยมากเลยโอ้โห มันคือแบบว่าดีมากเลยอ่ะ
นี่ โอ้วันนี้โชคดีมากเลยนะครับมาก่อน
ใช่
ถ้ามาทีหลังเขานี่ไม่ได้กินแล้วนะครับ
อันนี้เนี่ยเป็นของปีแรกเลยนะคะที่เราได้อันนี้เนาะเราได้มาเก็บเห็ดแบบนี้นะคะทุกปีทุกปีที่เรามาเก็บเนี่ยเราก็จะไม่ได้แบบนี้ค่ะ โอ้โหดูดิวันนี้เนี่ยได้แกงแล้วนะหนึ่งมื้อเนี่ย
เห็นอันนี้นี่หายากมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่หายากจริงๆเห็ดไข่ค่ะอันนี้ได้หนึ่งมื้อแล้วนะทุกคนเอาไปแกงเนี่ยได้แล้วนะคะ อยู่เฉยๆก็
แม่เป็ดที่เขาเรียกว่าเห็ดไข่มาเมื่อไข่นี่
อืม ใช่จริงๆไม่ใช่ไข่ของเธอนะ
<laughs>
ไข่กินได้ไม่ใช่อย่าคิดไปเลยนะครูอุ๋ย ว่าจะถ่ายรูปให้สวยๆสักหน่อยนะไม่เสียอะไรมากเลยไม่ต้องแล้วเดี๋ยวไว้เป็นเอาไว้เป็นอันนี้ก็แล้วกัน เอาไว้ทำเป็นเชื้อไปเรื่อยๆนะคะตื่นเต้นกับการหาเห็ดอยู่ตรงเนี้ยไปค่ะเดี๋ยวไปเดินดูข้างล่างไปเรื่อยๆนู่นน่ะถ้าเกิดว่าเห็ดอันเนี้ยมาออกนะคะแสดงว่าอย่างอื่นก็ต้องออกเหมือนกันแล้วอย่างหนึ่งก็คือหมูชนอย่างนี้นะคะมันก็จะมีหลายสีแล้วก็หลายแบบเลยนะถ้าใครที่ได้ดูคีโนโฟนเนี่ยก็จะรู้นะคะเนาะมันจะออกช่วงเดือนเนี้ยแหละช่วงที่เขาเริ่มทำนากันมันก็จะออกโอ้โหจะบอกว่าอร่อยด้วยแล้วก็แพงด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ เจอเห็ดแดงอีกแล้วค่ะทุกคนสวยมาก
โอ้สองตัวนี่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 
อันนี้เห็ดแดงกำลังออกมาใหม่นะคะเนาะก็จะมี
นี่ สดๆเลยนะครับ
2 ดอกนะเนี่ย สวยงามเลยนะคะ สวยสวยจ้า อันนี้เนี่ยอุ้ย
อุ้ยแม่ง
ดู
ตกใจหมดเลย
น้องใช้เจอไม้บอลเลยนะเราต้องใช้ไม้อะไม่งั้นนี่ก็คืออันตรายเหมือนกันนะใช้มือเปล่าไม่ได้นะคะเห็ดแดง2 ดอกค่ะนี่เนี่ยดอกแรกนะคะอุ้ย3 ดอกนะเนี่ยกำลังออกใหม่ๆเลยอีกดอกหนึ่งก็คือมาออกแล้วนะ
สีดอกนี่ดอกนี่ตายแล้ว
เนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เนี่ยน้องฝนบอกเลยว่ามันมียานะคะเนี่ยมียาแล้วก็เราสามารถที่เอามากินสดๆได้เลยนะเนี่ยคือ รสชาตินะ มันมาหอมมาก
เฮ้ยอันนี้ก็
กลิ่นมันจะหอมเฉพาะตัวของมัน มียาหอมมาก
ไม่ได้กินน้ำมากแล้วนะครับอันนี้
อร่อยอร่อย
อันนี้มามีแค่ปีละค้าค่ะ
ปีละครั้งใช่ใช่
ใช่ เอาเก็บไปด้วย
ช่วยทนาแล้วก็ช่วยปลูกข้าว
โอ้โหสวยงามมากเลยจ้าแป๊บเดียวนะคะ
นี่เห็ดยังไม่หมดนี่เห็ดเขา
เห็ดเขาอีกชนิดนึงที่น้องฝนบอกเมื่อกี้ อันนี้เห็ดเผ็ดนะคะมันรสชาติมันจะเผ็ดหน่อย
โอ้ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีแล้วอ่ะ
ดีอยู่ดีอยู่
มันไม่ค่อยดีแล้ว
แล้วก็นี่เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ยเห็ดแดง
แต่ก็ได้อยู่ อันนั้นไม่ใช่นะเห็ดลีจือ เนี่ยมันก็จะเป็นชนิดนี้มันก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีความหอมอยู่ในตัวของมันนะคะเห็ดเนาะแต่ชอบเห็ดอันนี้เห็ดแดงมันชนเนี่ยอร่อยมากภาษาลาหูเขาจะเรียกว่าเพกูนะคะมันจะเอารสชาติเผ็ดๆหน่อยนิดนึงค่ะเขาถือเรียกว่าเพกูนะแต่นี่เนี่ยมันเสียแล้วนะคะน้องก็กินไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้เขี่ยหาดูว่ามีเห็ดอะไรอีกนะคะไปจ้า เราก็เจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเห็ดชนิดเนี่ยมันก็กินได้อยู่เหมือนกันนะคะ ออกเยอะมากๆเลยเนาะ มันก็จะคล้ายๆเหมือนเห็ดถอบนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าไม่ใช่เห็ดถอบนะคะ แต่พวกเราเนี่ยบนดอยเขาก็จะเรียกว่าเห็ดถอบดอยแล้วก็แล้วกันนะคะเนาะ ภาษาลาหูเนี่ยเขาจะเรียกว่าหมูซุปภูค่ะทุกคน เนี่ยเต็มเลยนะคะ ออกเหลือเต็มเลยนะ มันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะเนาะ เนี่ยมันก็จะอยู่ในพื้นผิวดินนะคะ สวยมากเลย ดูเต็มเลยนะคะ แล้วก็เก็บไปด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยเอาไปทำเมนูกินนี่คืออร่อยมากๆเลยนะคะเนาะ เราก็หาสถานที่สวยๆได้แล้วนะคะ เนาะ ก็ไปเก็บเห็ดก็ได้นิดหน่อยค่ะ วันนี้เนี่ยไม่ได้เยอะนะคะ เราทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะตำน้ำพริกกินดีกว่านะคะ น้องฝนก็อยากกินมานานแล้ว เห็ดแดงอย่างนี้นะคะ ที่เรามาเก็บวันนี้เนี่ยก็คือนึกได้ว่าช่วงนี้ก็คือฝนตก เดี๋ยวฝนหยุดนะคะ แดดออกแบบนี้เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะมีเห็ดออกบ้างแล้ว เราก็เลยมาเนาะ วันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะ ก็ได้บรรยากาศด้วย แล้วได้เห็ดนิดหน่อยด้วย ได้หนึ่งมื้อ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำกินน้ำพริกสดๆเลยนะคะ เห็ดแดง อันนี้อร่อยค่ะ สดๆก็อร่อย นี่เอาไปแกงอีกก็อร่อย เอาไปผัดก็อร่อยนะคะ มันแพงด้วยนะเห็ดแดงนี่เนี่ย ไม่รู้ว่าปีนี้นี่จะมีเยอะหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดเห็ดของเรากันก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเห็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาตำสดๆค่ะทุกคน เห็ดอันนี้เนี่ยเราสามารถกินสดๆได้เลยนะคะเนาะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะตำเห็ดให้ละเอียดก่อนนะคะเนาะ อันนี้เนี่ยเราก็เตรียมมานะคะ อันนี้ก็คือครกน้อยๆของเรานะคะ ก็ตำแบบนี้ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นเห็ดสดๆเลยนะคะเนาะ ก็ตำแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆตำไปนะคะ เนื่องจากว่าครกของเราเนี่ยมาค่อนข้างที่จะเละหน่อยนิดนึงค่ะ โอ้โห กลิ่นนี่หอมมากเลยนะ น้องฝนบอกก่อนว่าเห็ดชนิดเนี่ยมันมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะ หอมมาก ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนที่ไปเดินตลาดแล้วก็เจอนะคะเนาะ สามารถเอามาทำเมนูได้เลยค่ะ ตามใจตัวชอบนะคะ ทำน้ำพริกก็ได้ หรือว่าจะเอาไปแกงก็ได้นะคะ ได้หมดเลยหลายอย่างค่ะ ละเอียดแล้วเราก็จะใส่ในถ้วยนะคะ เพราะว่าครกของเราเนี่ยมันน้อยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสด้วย3อย่างค่ะ ก็มีผงชูรสแล้วก็มี เกลือนะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีใส่เข้าไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะคนให้เข้ากันเลย เป็นน้ำพริกเลยนะคะเนาะยิ่งกินกับข้าวเหนียวเนี่ยเหมาะเลยนะเจ้าอร่อยมากๆนะคะ หลังจากที่นั่นก็เสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวพร้อมกันเลยนะคะเนาะวันนี้ก็คือจะเป็นเมนูน้ำพริกนะคะแล้วก็จิ้มกินสดๆเลยนะคะเนาะขออนุญาตใช้มือค่ะ นี่นะคะ น้ำพริกเห็ดแดงของเราวันนี้ค่ะกินด้วยกันนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ เชื่อว่าอร่อยเพราะว่ามาเป็นใน รอบแรกของปีนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่ามันก็จะมีความอร่อยเฉพาะตัวของมันแล้วเห็ดของเราเนี่ยมันก็จะมีความหอมมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ รสชาติของมันเนาะหอมแล้วก็อร่อยมันจะ เหมือนคล้ายๆเห็ดทั่วไปแหละ แต่มันมีพิเศษกว่าเห็ดทั่วไปก็คือมันจะหอมอร่อยมาก กินด้วยกันค่ะ ทานข้าวก็อิ่มแล้วค่ะ กับข้าวเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะน้องนานาทีนี้เราจะได้กินเฮอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยลองทานเมนูแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำดูนะคะน้ำพริกเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วนะคะเนาะเป็นอาหารที่รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไม่อ้วนด้วยค่ะที่สำคัญนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับชมคลิปสนุกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสาวดอยคนนี้และที่สำคัญกดกระดิ่งกริ๊งให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย